สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมา เปิดประสบการณ์แบบใหม่ๆนะครับก็นัดกับอ้ายกบ เดี๋ยวเราจะลงไปหากินในน้ำลองเบิ่งนะครับผึ้งบ่มีแล้วครับหาบ่เห็นแล้วพี่น้องช่วงนี้นะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าสิเป็นแบบใดนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับพี่น้องถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของการทำอะไรแบบนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าผมจะได้บ่นะครับพี่น้องไปเอาใจช่วยไปทำงานครับ มันๆก็ กลับมาบ้านแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้เป็น ผลงานนะ สรุปผลงานของ นักยิงปลาดำน้ำมือใหม่ <laughs> ยิงถึก ยิงบ่ถึก ยิงหลุดสารพัดพี่น้อง นี่นะครับ ได้มา5ตัว ปิ้งกินไปตัวหนึ่งเด้อ ตอนที่พักเที่ยงนะครับ ก็เหลือเท่านี้แหละครับ ก็ได้ปลากระตับน้อย อยู่ในน้ำมันตัวใหญ่ๆพี่น้อง พอยิงขึ้นมาแล้วมันตัวใหญ่ แต่ถือว่าใหญ่อยู่ เขาเรียกปลากาปลาหมอตะกับเนาะ ก็นี่แหละครับ ผลงานการดำจะเรียกว่าครั้งแรกก็ได้เด้อพี่น้อง อย่างเป็นทางการ ได้กินอยู่ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ